กราบสวัสดีนะครับ พบกันแล้วกับลูกพระเจ้าตากนะครับ มาครับ กินข้าวนำกันนะครับ นึ่งปลาดุกครับ ใส่ปลาดุก ปลาดุกหาย <laughs> คนสิเหลียวเห็นบ่เห็นปลาดุกนะครับนะ ถาดนี้มันใหญ่นะ ถาดใหญ่มากนะครับนะ อาจจะมองบ่เห็นปลา นี่ปลาดุกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ นึ่งปลาดุก เมนูเพื่อสุขภาพครับมื้อนี้ครับ นะ กินหนักๆ มาหลายมื้ออะ พยายามกิน เปลี่ยนมากินอาหารเพื่อสุขภาพหน่อยนะ มีนึ่งผัก ไอ้นี่ผักกูด เห็ด มะเขือ อันนี้ต้มหน่อไม้คาย รู้จักหน่อไม้คายบ่ครับ บ่รู้ว่าภาคอื่น บ้านอื่นเขาเอิ้นหน่อไม้หยังนะ แต่บ้านเดี๋ยวผมเอิ้นหน่อไม้คายนะ มันที่มันมีขนๆ ที่มันคล้ายๆ นี่ครับ ที่มันขนแบบนี้ครับ บ้านผมเอิ้นหน่อไม้คายได้ไหม อันนี้ส้มผักเสี้ยน อันนี้เป็นแจ่วปลา แจ่วปลาร้าพริกดิบนะ มาครับ กินข้าวนำกันครับ นะ ผมว่ามันเป็นอาหารที่สุดยอดมากเลยนะ แจ่วปลาร้านี่นะ ยิ่งพริกดิบนี่ ก่อนเฮาสิมาแจ่วนี่ เอาไปคั่วกันครับ ไปจี่ก็ได้ แต่ผมใช้วิธีคั่วเนาะ คั่ว มันสิหอม กับนึ่งเห็ด เห็ดปลูกเองครับ ผมบอกเคล็ดลับ ที่สร้างความสุขให้ตัวเอง โดยบ่ต้องพึ่งคนอื่นครับ บางคนเห็นคนอื่นมีความสุขก็เดือดร้อน เพราะว่าเจ้าของบ่มีความสุขคือเขา อิจฉาเขา วิธีสร้างความสุขให้เจ้าของนั้น อย่าไปมองคนที่เหนือกว่าเฮาครับ ให้มองคนที่ส่ำกับเฮา หรือว่าด้อยกว่าเฮา แล้วมันจะมีพลังเกิดขึ้นมาได้ สุดครับ ถ้าเฮาไปมองคนที่เหนือกว่าเฮานะ มีแต่เฮ็ดให้ท้อแท้ครับ ดังนั้นมองคนที่ส่ำกับเฮา หรือมองคนที่ด้อยกว่าเฮา แล้วมันสิมีพลังขึ้นมาเองครับ เป็นคนที่คิดบวก ส้มผักเสี้ยน นี่ เคยกินบ่ครับ ส้มผักเสี้ยนนี่ แซ่บ บางทีมันก็เคยผิดหวังกันนะ แต่ก็คิดว่า มันแค่เล่นตลกกับเฮาซื่อ มันก็แค่ต้องการลองใจวัดใจเฮาซื่อ แล้วมันก็จะมีแฮงฮึดขึ้นมา แซ่บดีครับ ต้มหน่อไม้คาย ส่งมาจากชัยภูมิ ผักหลายอย่างหลายแนวหลาย ผักหลายอย่างหลายแนวหลาย จักสิกินอันใด อ๋อ ปกติเสาร์วันอาทิตย์ต้องเป็นวันซอยจุ๊แห่งชาติบ่ครับ <laughs> อยู่นี่บ่ฆ่าเนื้อ บ่รู้คือกันเป็นหยังนะ เพิ่นบ่ฆ่ากันว่า ก็เลยบ่ได้กินครับ ไปตลาดก็บ่ค่อยมีคนครับช่วงนี้ แต่ก่อนในร้านค้าเต็ม แม่นบ่ตอนปลาร้า ว้าย มีคนบอกไว้ว่า สะพานเขาสร้างเสร็จแล้ว อยู่ที่เฮาสิย่างตามสะพานที่เขาสร้างไว้ หรือว่าสร้างสะพานขึ้นมาย่างใหม่เอง ก็แล้วแต่นะครับนะ เห็นบ่ ฝาหม้อตก มีแต่แนวแซ่บ เจริญอาหาร นึ่งปลาดุก เมนูปลาดุกเนี่ยผมเป็นอย่างที่ผมมักมากเลยนะ ผมว่ามันดี ผมว่าเนื้อมันแซ่บกว่าปลาค่อเพิ่นในปลาดุก <laughs> คิดฮอดสมัยเข้ากรุงเทพฯใหม่ๆ ส้มผักเสี้ยนนี่แหละ ไปอยู่นำน้าคนหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดส้มผักเสี้ยนใส่กระปุกไว้เนาะ กินของเพิ่นจนเบิด ยังว่าซุมื้อกินซุมื้อ แนวมันก็ลำบากเนาะ เข้ากรุงเทพฯใหม่ๆ บ่มีแนวกิน กินแต่ส้มผักเสี้ยนกับพริกผงนี่แหละ แซ่บบ่แซ่บจนพี่หม่ำเอาไปเฮ็ดเป็นหนังเนาะ หนังเรื่องส้มผักเสี้ยน เคยเบิ่งบ่ครับ แต่ว่าบ่เกี่ยวหยังกับผักเสี้ยนเลย <laughs> หนังเรื่องส้มผักเสี้ยน แต่ว่าบ่เกี่ยวหยังกับผักเสี้ยนเลย หนังพี่หม่ำ อ้าย แซ่บอีหลี สุดยอดความแซ่บ ต้มหน่อไม้ก็หวาน แซ่บอีหลี โอ้ย ข้าวกะเบิดบาดนี้ เอาละบาดนี้ เดี๋ยวสิได้จากไปแล้ววะ ข้าวกะเบิดแล้ว ตอนปลาร้างามๆ จักตอนดู นี่ครับ เอาละ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ต้องจากไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก พบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ